อ่าสบายดีพี่น้องป้องปายไปทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวภูมิ Official เก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวภูมิสิมาตามหวยฮานอยให้คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าหลุดพี่น้องมื้อนี้เนาะ หวยฮานอยบ่าวภูมิหลุดพี่น้องมื้อนี้ เนี่ยมื้อนี้หลุดพี่น้องบ่มาจักโตเลยห้าศูนย์ออกหกศูนย์บ่มาพี่น้องมื้อนี้หลุดมาตามกันต่องวดวันที่สิบเจ็ดบัดนี้พี่น้องฮานอย ตามกันต่อพี่น้องงวดวันที่สิบเจ็ด หนึ่งสี่ เอาตามกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ รูด หนึ่ง สี่ รูดหนึ่งสี่เก้าเด้อพี่น้องรูดหนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้าพี่น้องจับคู่บัด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปด เอา ลืมหนึ่งสี่พี่น้องลืมหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ เอาพี่น้องนี่ สองสี่หก รูดให้มันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งพี่น้องเลขหนึ่งข่อยคือหางยาวเลยพี่น้อง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ดอ่าพี่น้อง แนวทางหวยฮานอยเด้อนี่สามรอบนี่พี่น้องฮานอยสามรอบนี่ เนี่ย รูดหนึ่งสี่เก้าเด้อพี่น้องหนึ่งสี่เก้า อืม หนึ่งสี่เก้า อันนี้บ่ภูมิมักเด้อเนี่ยอันนี้บ่ภูมิมัก อืมบ่ภูมิมักสามคู่พี่น้องฮานอยผู้อื่นเนี่ย เนี่ย เห็นชัดบ่พี่น้องนี่รูดหนึ่งสี่เก้าเด้อพี่น้องนี่ หนึ่งสี่เก้านี่ มื้อนี้หลุดมื้อนี้หลุดพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมื้อนี้หลุดพี่น้องเอ้ยหากะหลุดนี่แหละ อืม แนวทางหวยฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องสวัสดีครับ